หาลูกให้ฉันที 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 หาให้ที หาให้ฉันที
<laughs> กูจะกินแล้วเอาวิญญาณของมึงถวายเจ้านายของกู พระใหม่อย่างมึงเนี่ยละของโปรดเลย <laughs>
ยังมีอสุรกายคล้ายเปรต รูปร่างน่าสะอิสะเอียน กำลังแทะกินอสุภะ แต่แล้ว ทันใดนั้นเองในความมืดแม่ย่ารำพึงได้ออกมาโอบกอดผีพรายเอาไว้ ใบหน้าที่สยดสยองของมันสยะยิ้มออกมา หลังจากเหตุการณ์ตำนานเจ็ดเรื่องผีแห่งวัดป่าบ้านหนองเฮได้จบลง พระตั้มได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ตำนานผีหัวขาดแห่งกุฏิร้างวัดป่า ตำนานเปรตหลวงตาสมที่มาขอกินอุจจาระ ตำนานแม่ชีท้องกลมที่ร้องตามหาลูกที่ถูกขโมยไป ตำนานเมนขังผีที่จะมาเอาชีวิตคนที่ไม่เห็นควัน ตำนานเปรตกินศพที่แอบมากินอสุภะ ตำนานผีพรายวัดป่า ที่มาเอาชีวิตชาวบ้านในคลอง และสุดท้ายตำนานพระกินเนนรูปปั้นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่กินคนเป็นอาหาร เรื่องราวทั้งหมด ได้บทสรุปออกมาแล้วว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังตำนานทั้งเจ็ดก็คือ เจ้าอาวาสรูปก่อน ที่มรณภาพไปนานแล้วนั่นเอง เขาผู้นั้นคืออาลชี พระนอกรีตที่ก่อกรรมหยาบช้า เล่นวิชาอาคมจนตัวตาย และวิญญาณกลับกลายเป็นปีศาจ แม้ตายไปแล้วก็ยังก่อกรรมทำเข็นไม่หยุด และในเวลานี้ เขากำลังรอโอกาสสางแค้นกับพระตั้มอยู่
นี่ก็ผ่านมาหลายวัน แต่ก็ไม่มีวี่แววของปีศาจเจ้าอาวาสเลย หรือว่ามันจะหนีไปแล้ว
ไม่หรอกครับหลวงพี่ ปีศาจตนนั้นแค่รอเวลาของมัน และอาจจะเพราะมีแม่ย่ารำพึงอยู่ เขาถึงได้ระวังตัว คงไม่กล้าทำอะไรผลีผลาม
นั่นสินะ ถ้าแบบนี้คงต้องเลื่อนไปก่อน
เลื่อนอะไรเหรอครับ
วันก่อนที่หลวงพ่อเรียกไปพบ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงออกธุดงค์ เลยปรึกษากันว่ากรณีของพระตั้มอาจจะต้องเลื่อนออกไป เพราะยังน่าเป็นห่วงเรื่องปีศาจตนนั้น
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับหลวงพี่ ผมเชื่อมั่นในคำสอน เชื่อมั่นต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีมารตนใดจะขัดขวางเจตนาผู้แสวงหา หนทางแห่งความหลุดพ้นไปได้หรอกครับ
หลวงพ่อก็คิดไว้แล้วว่าท่านจะพูดเช่นนี้ งั้นพรุ่งนี้พวกเราจะออกธุดงค์ ท่านก็เตรียมตัวให้พร้อมเลย
วันรุ่งขึ้นพระตั้มและพระเอกได้ออกธุดงค์ โดยมีพระอีกรูปชื่อแย้มติดตามมาด้วย พระแย้มเป็นพระใหม่เพิ่งบวชได้ไม่นานแต่ยังยึดติดกับการเป็นฆราวาส ทำตัวไม่เหมาะสม หลวงพ่อจึงต้องการให้ทั้งคู่ช่วยสั่งสอนระหว่างการเดินทาง ทั้งสองแอบเห็นพระแย้มเล่นโทรศัพท์จีบสาวเล่นเว็บพนันพูดจาหยาบคายไม่สำรวม พอเข้าห้ามก็กลับถูกดุด่ากลับมา จนกระทั่ง เข้าสู่พื้นที่ของป่าร้อยอสูร ที่เป็นจุดหมายปลายทาง ของการธุดงค์ในครั้งนี้
เวนเอ้ยพอเข้ามาในป่าเนี่ยก็ไม่มีสัญญาณเลย อะไรมันจะกระจอกแบบนี้วะ
ท่านน่าจะคุ้นชื่อหรือเคยได้ยินมาบ้างใช่ไหม ที่แห่งนี้คือป่าต้องห้าม หรือที่ชาวบ้านต่างเรียกกันว่า ป่าร้อยอสูร ป่าแห่งนี้คือป่าอาถรรพ์มีวิญญาณผีป่า ผีเร่ร่อนอสุรกาย แต่ท่านอย่าได้ใส่ใจพวกมัน
เข้าใจแล้วครับหลวงพี่เอก ผมจะพยายามฝึกให้จิตและสมาธิ ไม่วอกแวกต่อสิ่งใดๆ
พระแย้มก็มาร่วมฝึกสมาธิด้วยกันเถอะ หลวงพ่ออยากให้ท่านเข้าถึงความสงบให้มากขึ้น
พวกมึงทำกันไปเถอะว่างเดี๋ยวกูทำเองอย่ามายุ่ง กูว่ามาเพราะถูกสั่งเฉยๆหรอก
พระเอกได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเอื่อมระอาและคิดว่าจะไม่ยุ่งกับพระแย้มอีก
เวนเอ้ยมันไม่มีสัญญาณจริงๆเหรอวะเนี่ย กูไม่น่ามาเลยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
อย่าไปสนใจเขาเลยท่าน คนแบบนี้เราเตือนไปก็มีแต่จะพามาด่าเราซะเปล่า เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองแหละ
ฮะ อะไรมันน่ะตะคุ่มตะคุ่มนั่นคนหรือผี เฮ้ยสาวสวยว่ะ มาทำอะไรในป่าแบบนี้ ไม่ได้ละต้องตามไปดู
เฮ้ยแต่ก่อนผมมาธุดงค์กับหลวงพ่อป่าร้อยอสูรก็ไม่ค่อยเห็นอะไร ได้ยินเสียงบ้างแต่ก็ไม่มาก แต่พอมากับพระตั้มคราวนี้ มากันเต็มเลย คงจะมาขอส่วนบุญจากพระตั้มแน่ๆ
ผมก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าป่าร้อยอสูรจะมีพูดผีอยู่มากมายขนาดนี้ จริงๆแล้วสหายของผมเพิ่งเดินเข้าไปยังส่วนลึกที่สุดของป่าแห่งนี้ ผมก็เป็นห่วงโยมโบ้ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
สหายของพระตั้มคือคนที่เดินทางไปกับอาจารย์คมใช่ไหม
หลวงพี่รู้จักโยมคมด้วยเหรอ
รู้จักสิ อาจารย์คมเป็นคนดังในหมู่บ้าน เป็นหมอธรรมที่เก่งกาจ เป็นคนปราบกระสือเยซ้อย และขับไล่หมอผีชั่วออกจากหมู่บ้าน ถ้าตอนนี้โยมคมอยู่ คงขอร้องให้มาปราบปีศาจเจ้าอาวาสไปแล้ว
นั่นสิ ตอนกระสือยายสร้อย ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ นั่นแสงอะไร
อื้อหือกระสือ ผมเพิ่งเคยเห็นของจริง ว่าแต่พระแย้มหายไปนานเลย ชักน่าเป็นห่วงแล้วสิ
จะว่าไปใจจริงผมก็ไม่เชิงว่าห่วงเขานะ แค่รู้สึกว่าถ้าทำให้ใครสักคนเข้าใจและหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ เพิ่มขึ้นอีกสักหนึ่งคนคงจะดี เราไม่อาจจะสอนทุกคนให้เป็นคนดีได้แต่เราชี้ทางให้เขาได้
สวยแล้วกู กูไม่น่าเดินตามผู้หญิงนั่นมาเลย เสียงอะไรวะ เฮ้ย นั่นใครอ่ะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ล่ะ พระเอกเหรอ อย่ามาแกล้งอะไรโง่ๆแบบนี้นะเว้ย เฮ้ย ออกมาสิวะ เดี๋ยวมึงเจอกู นี่แน่โอ้ยเออใครวะ นี่ออกมานะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยผีหลอกผีหลอก เฮ้ยผีหลอกผีหลอกใครก็ได้ช่วยด้วย อ้อ ผู้หญิงตอนนั้น น้องๆช่วยอาตมาด้วยผีออกมาเต็มเลย น้องๆช่วยด้วย ผีหลอก
อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ
ท่านหยุดก่อกรรมเสียเถิดท่านเจ้าอาวาส ตามอาตมามาถึงในป่าแห่งนี้ เพียงเพราะความแค้นหรือความจงเกลียดจงชังอย่างนั้นหรือ แบบนั้นท่านจะไม่มีทางได้พบกับความสงบเลยนะ
<laughs> มึงหุบปากเสียเถอะไอ้พระไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม จะมาสั่งสอนกูที่อยู่มาเป็นร้อยปีอย่างนั้นเหรอ เป็นเพราะมึงการเก็บดวงวิญญาณให้ครบร้อยดวงของกูถึงต้องยุติลง วันนี้กูจะกินมึงเสีย
ท่านเป็นภิกษุ มีหน้าที่ธำรงรักษาและเผยแผ่พระธรรมคำสอนให้ยั่งยืนสืบไป แต่ตัวท่านเอง นอกเสียจากจะทำไม่ได้แล้ว ยังเล่นอวิชชาคาถามนต์ดำ ก่อกรรมทำเข็ญ พรากชีวิตผู้อื่น แค่ตกนรกหมกไหม คงยังไม่พอที่จะล้างบาปที่ท่านได้ก่อ
ศาสนาได้เสื่อมไปแล้ว มนุษย์อย่างพวกมึงทำให้ความขลังหายไป ดูอย่างไอ้พระที่ชื่อแยมคนนั้นสิ เพราะมีพระแบบนี้ไงกูถึงชอบอยากพามันไปอยู่ด้วย เป็นคนที่น่าสมเพชและโสมมที่สุดมัวเมาในกิเลสไร้ที่สิ้นสุด และพระแบบมันก็มีเยอะซะด้วยไม่มีทางที่ศรัทธาจะก่อเกิดกลับมาได้อีก ต่อจากนี้อีกร้อยหรืออีกพันปี โลกก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล
ไม่จริงเลย ศาสนาไม่เคยเสื่อม พระธรรมคำสอนยังคงเป็นเหมือนเช่นเดิม เหมือนกับราว สองพันห้าร้อย ปีก่อน ต่อให้โลกนี้ไร้ซึ่งศรัทธา อาตมาจะเป็นคนแบกรับคำสอนนี้ตลอดไป
<laughs> หยุดพล่ามอะไรที่มันไร้สาระเสียเถอะ กูเสียเวลาพูดกับมึงมานานพอแล้ว จงตายอยู่ที่นี่และสมเพชในความเขลาของตนเองที่ออกจากวัดมา แม่ย่าก็ช่วยพวกมึงไม่ได้อีกแล้ว
ท่านคิดเหรอ ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเป็นจริง ระหว่างทางมาที่นี่ อาตมาได้สังเกตเห็น แม่ย่ารำพึงท่านอยู่ทุกที่ และอยู่ดูแลพวกเราเสมอ
เป็นไปไม่ได้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แม่ย่าปล่อยข้าไปเถอะ ข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ได้โปรดละ ปล่อยข้าไปเถอะ
ด้วยอำนาจแห่งพลังอันยิ่งใหญ่ ได้โอบล้อมและกักขังปีศาจแห่งวัดป่า บาปกรรมที่กระทำมาตลอดหลายปี วันนี้ ดวงวิญญาณบาปหนา ได้จมลงสู่ความมืดมิด ราวกับอเวจีอันเป็นนิรันดร์
ไม่ ช่วยด้วย
ขอบใจเจ้ามาก สุทธิมโน ข้ารอคอยผู้ที่มีความเชื่อมั่น ผู้ที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้า เฝ้ารอมนุษย์แบบเจ้ามาช้านาน ทุกวันนี้ แม้แต่ภิกษุที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำตัวเสื่อมทรามเป็นจำนวนมาก ศาสนาไม่เคยเสื่อมถอย มีเพียงมนุษย์ ที่ทรามลงทุกวัน
อาตมาเองก็ขอขอบพระคุณแม่ย่ารำพึง ที่คอยดูแลปกปักรักษาอาตมามาโดยตลอด อาตมาจะไม่ลืมพระคุณของท่านอย่างแน่นอน
รับไปสิ เมื่อถึงคราวคับขัน จงเปิดมันออก สิ่งที่อยู่ในนั้นจะช่วยเจ้าได้ ข้า จะเฝ้ามองเจ้า ผู้ที่มีชะตา ที่สามารถเข้าถึงแก่นของพระธรรมได้อย่างแท้จริง ตลอดไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ อย่าเพิ่งลุกไปไหน ยังมีต่อ
เรื่องราวปีศาจแห่งวัดป่าจบลงแล้ว หลังจากนี้ท่านจะทำอะไรต่อล่ะ
ผมยังมีสิ่งที่ต้องทำอยู่อีกครับหลวงพี่ นิมิตเมื่อคืนบอกกับผมว่า จะมีเหตุการณ์สำคัญ ที่มีผลกระทบกับภพภูมิมนุษย์ ผมจะต้องไปช่วยสหายเก่าของผมเสียก่อน
ช่วยสหายเก่าของท่านเหรอ คนคนนั้นสินะ
ใช่ครับหลวงพี่ แล้วเจอกันนะโยมโบ
ใครที่อยากสนับสนุนทีมงานหมีสีเลือด สามารถโดเนทมาได้ที่เลขบัญชีตามภาพ หรือปุ่ม Thanks ได้เลย ขอบคุณครับ